การกล้วยครับ
ว้าว โอ้
โอ้โห ที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีจังเลยนะพี่มิ้ง
อืม
แม่ไม่นึกว่าแม่น้ำบางปะกงเนี่ยจะสวยขนาดนี้
โอ้ยจูนธรรมชาติเนี่ยนะเขามีแต่สิ่งดีๆให้เราทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นนะเราต้องรักษาให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ
อืมใช่แล้วเออพี่มิ้ง
อืม
ว่าแต่ที่นี่นะอะไรอะไรก็สวยไปหมดเลย
ถูกต้อง
แต่เสียอย่างเดียว
ค่ะทำไมอ่ะ
ไม่ยอมตัดหญ้า ดูนี่โหยไม่ยอมตัดทำไมเขาไม่ดูแลเลย
จุน
ปล่อยให้ยาว
จุน
นะ
นี่มันต้นข้าวไม่ใช่ต้นหญ้า
ข้าวก็ถูว่าแล้วต้นข้าวใครบอกหญ้าโอ้ยมองบ้านเดียวก็รู้
ไม่ทัน ไม่ทันแล้วแกนี่นี่พลิกอย่างนี้พลิกป๊าบป๊าบอย่างนี้เลยเนี่ย
ข้าว
โอ้ยแต่แต่ที่นี่นี่เขาเป็นรีสอร์ทที่ไม่ธรรมดาเลยนะจุน
อืม ไม่ธรรมดายังไงอะ
อ่าเดี๋ยวต้องไปดูเลย การเพื่อขับวันนี้เสนอตอนรีสอร์ทวิถีไทยรักธรรมชาติ มันมีความพิเศษมาก
ยังไง
อ้าวเด็กๆทานน้ำกันก่อนนะคะ
เออ
อ๋อ
เออขอบคุณค่ะพี่เก
ขอบคุณครับพี่เก๋
๋
อืมอุ้ย น้ำนี่สี
โอ้น้ำสี
เคยไหมเคยทานกันไหม
ดูแล้วมันน่าจะอร่อยมาก อือหือ
โอ้ อร่อยมาก
รสชาติเยี่ยม
อันนี้เป็นสมุนไพรไทยนะพูดถึงจะมีสรรพคุณทางยาด้วยตัวอัญชันเนี่ยจะช่วยลดความดันแล้วก็ตัวตะไคร้เนี่ยจะช่วยขับลมภายในร่างกายด้วยค่ะ
ค่ะ โอ
มีประโยชน์มากกิน
แก้
้
เยอะ
ท้องอืดท้องเฟ้อ
อืมครับ
อืม โอ้น้ำนี้ก็ได้มาจากธรรมชาติบรรยากาศรีสอร์ทเนี่ยก็ได้มาจากธรรมชาติ
อืม yes
สุดยอดมากๆเลยพี่เก๋คะว่าแต่ทำไมรีสอร์ทแห่งนี้เขาต้องปลูกข้าวด้วยล่ะคะ
อืม
ที่เราเลือกปลูกข้าวนะคะเพราะที่รีสอร์ทที่เนี่ยเราเน้นกิจกรรมเรื่องการเกษตรอินทรีย์แล้วก็ ข้าวหอมมะลิเนี่ยจริงๆต้นกำเนิดมาจากฉะเชิงเทราเราก็เลยมีโครงการนำข้าวหอมมะลิคืนถิ่นค่ะโดยกลับมาปลูกให้เป็นตัวอย่างที่นี่ก็ที่เนี่ยนะคะนอกจากลูกค้าที่เข้ามาพักเนี่ยจะได้ทำกิจกรรมด้านเกษตรแล้วเนี่ยเนาะเราก็จะมีการพาไปเที่ยวสวนเกษตรอินทรีย์ด้านนอกจะมีการทำผลิตภัณฑ์เพื่อใช้เองอย่างเงี้ยค่ะการทำเครื่องดื่มสุขภาพ
โอ้
การดำนาการเกี่ยวข้าวการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
โ
ว้
อ่าเพราะที่
ห
าวมาก
นี่เราจะน้อมนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาประยุกต์ใช้
เหมือนมาเข้าค่ายนะพี่มิ้งกิจกรรมเยอะมากอ่ะ
อ่าใช่ได้มาเหมือนเป็นที่นี่เราเน้นเป็นเรียนแรมนอกจากได้มาพักแล้วแล้วยังได้เรีย
เรียนแรม
<laughs>
นรู้กลับไปด้วย
โอ้เรียนแรมโอ้สุด
<laughs> ค่
แล้วก็
ยอดเลย
ะ
มาพักบรรยากาศดีๆแล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วย
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ค่ะเดี๋ยววันนี้อย่างแรกเราไปทำน้ำอัญชันกันก่อนเลยดีไหม
โอเคครับ
ดีค่ะ
นะแต่ก่อนอื่นจะทำเราต้องไปเก็บดอกอัญชันกันก่อนเนาะ
ใช่ไปเอาอุปกรณ์ในการทำก่อนเลย
ค่ะ อ่าใช่ใช่รู้จักตั้งแต่เริ่มต้นกันเลย
ถ้าไม่มีดอกอัญชันเราจะทำ
ไปเล
ค่ะ
ย
เอ๊เด็ด
เย
ค่ะอ่า
เสร็จแล้
้
ว
มาเลยเดี๋ยวนี้มาหาพี่วิกันเนาะจะมาเริ่มทำดอกอัญชันกันเนาะเริ่มจากการทำความ
นี่
ครับ
สะอาดดอกอัญชันก่อนนะคะเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็จะมาเด็ดอัญชันเป็นกลีบๆอย่างนี้เพราะว่าถ้าไส้ในมันเนี่ย
โอ้ค่ะ
มันจะมีความขมนิดนึงค่ะเราก็ต้องเอาเอาไส้ในตรงนี้ออกก่อน
อืม
ทีนี้เราได้กลีบดอกอัญชันมาแล้วนะคะเราก็จะเริ่มมาต้มน้ำอัญชันกัน
อ่านี่ใส่น้ำเปล่าใช่ไหมคะ
ใส่น้ำเปล่าก่อนค่ะ ใส่ดอกอัญชันลงไปในนี้เลยนะคะต้มไปเรื่อยๆ
อืม
ต้มไปจนกลีบอัญชันนะคะเขาเปลี่ยนสีสีไปอยู่ในน้ำหมดเลยสีดอกอัญชันจะเป็นสีขาว
อืม ว้าว
อ่าเราก็จะกรองเอาตัวกลีบดอกอัญชันเนี่ยขึ้นแล้วทีนี้เราก็จะมาปรุงรสตามชอบ อันนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะ
โอ้
โอ้
คะ
ได้อารมณ์แบบสุกี้มากๆเลยนะครับ
ได้เราสุกี้นะ
ไม่ใช่
หม้อ
อ่าเดี๋ยวทีนี้เราก็ต้องตักตัวเนื้อดอกอัญชันขึ้นมาก่อนเนาะแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะจริงๆทานจืดๆก็ได้นะแต่เด็กๆอาจจะอยากได้หวานนิดนึงอืมแล้วเราก็ปรุงรสกันค่ะ
ได้ ได้หวานนิดนึง
เฮ้ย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 สี
อ่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยพี่เม้ง
อ
ทำได้ไงอ่ะ
ื
เอ้ยพี่เป็นแม่มด
ม
เอ้ย
อ่าทีนี้ก็ได้สูตรน้ำสมุนไพรไว้ทานเองที่บ้านแล้ว
นี่
เ
เย้ชนแก้
ออ
ว
เ
เ
เย
อ
อ
้ วันนี้เรามีเสียงเล็กๆจากเด็กๆมาฝากในช่วงฟังหนูหน่อยอยากรู้ว่าเด็กๆพวกนี้จะมาบอกเล่าเรื่องราวอะไรดีๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนั้นไปฟังกันเลยค่ะ อืม
อืม
นี่ก็เริ่มออกรวงแล้วแต่ยังเขียวๆอยู่
อ่า แต่เนี่ยนะคะเนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิเห็นไหมเพราะต้นข้าวพื้นบ้านเนี่ยมันจะสูงเวลาน้ำท่วมมันก็จะสูงหนีน้ำได้แต่ถ้าเป็น
ครับ
ว้าว
ข้าวพันธุ์ที่เขาปลูกกันปัจจุบันเนี่ยค่ะ
มันต้นเตี้ยๆ
มันจะอยู่แค่นี้ใช่เขาน้ำท่วมก็เสียหายกันหมดแต่จริงๆข้าวพื้นเมืองไทยเนี่ยเขามีความสามารถนะ
แล้ว ครับแล้วงี้อีกกี่เดือนครับถึงจะได้กินเนี่ย
อ่า เอ่อตอนนี้ประมาณต้นต้นเดือนธันวาค่ะประมาณสักสี่สิบวันเนี่ยเราจะกินได้กินข้าวแปลงนี้กันแหละ
อืม
น้องจุงน้องมิ้งวันนี้มาเที่ยวเดวารีสอร์ททั้งทีเนาะถ้าไม่ได้ทำนาเนี่ยก็จะถือว่ามาไม่ถึงเดวารีสอร์ทวันนี้นักเก๋ก็เลยเตรียมข้าวต้นข้าวไว้ให้น้องมิ้งกับน้องจุงได้ปลูกกัน
โอ้โห
เนาะ
ดีเลยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะตอนนี้เนี่ยพวกเราก็พร้อมเต็มที่แล้วครับ
นี่
เสื้อผ้าหน้าผมเรียบร้อย
โอเคงั้นเรามาเป็นเกษตรกรเต็มตัวกันเลย
ใช่
โอ
ดีเลยค่
เดี๋ยว
เคครับ
นักเก๋จะให้ไปพบกับนักก๊อฟนะคะจะเป็น
ะ ค่ะ
ผู้ที่สอนสาธิตเราทำนากัน
วิธีการดำนะครับ จับต้นข้าวขึ้นมาแล้วเรา
อืม
เราใช้หัวแม่มือนะครับ ดันเฉียงเข้าไป
อันเชีย
สี่สิบห้า องศาวิธีการปลูกนะครับ เราจะไม่ปลูกตรงๆนะครับเพราะว่าถ้าการปลูกตรงเนี่ยการแตกกอของต้นข้าวจะแตกกอได้ไม่ดี
อืม
นะครับระยะห่างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับต่อต้นนะครับ
อืม
เราใช้ นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ
ค่ะ
ปาดดินเพื่อกบโคนเขานิดนึงนะครับ
อืม
กันต้นข้าวลอยนะครับ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเราก็เก็บเกี่ยวได้ละ
เย้เสร็จแล้ว
อ้าวเอ้ยเอ้ยใจเย็น
โอ้โห หักเลยทีเดียว
กินได้ไหมจ้าเป็นยังไงคะน้องจุงน้องมิ้วสนุกไหม
ต้นนะคะนักเกะ ไอเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยสนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ฉะเชิงเทราแห่งนี้นะคะอย่าลืมค่ะมาที่นี่เลยเดวารีสอร์ทนะคะรับรองว่าจะได้ประสบการณ์ดีๆวิถีคนไทยแบบนี้แถมยังได้รักธรรมชาติอีกด้วยห้ามพลาดเลยนะคะ
เออ อืม ใช่แล้วล่ะครับและสำหรับวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่เก๋แห่งเดวารีสอร์ทมากๆนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้กับกิจวัตรรักโลกดีๆชีวิตริมแม่น้ำบางปะกงแล้วก็วิถีเกษตรกรรมธรรมชาติไปพร้อมๆกันแบบนี้
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ โอกาสหน้าแวะมาอีกนะคะ
ะ
ครับผมมาแน่นอนครับ
ได้เลยค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะพวกเราสองคนเนี่ยจะไปดูกิจวัตรรักโลกดีๆที่ไหนต้องคอยติดตามชมรายการการกระขับกับกิจวัตรรักโลกทุกวันจันทร์สี่โมงสิบห้าทางช่องเจ็ดสีห้ามพลาดเลยนะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ได้ข่าวว่าเหลืออีกสามกอง
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เอาอีกหน่อยไหมหรือกินสักแตง